Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะจะเป็นคลิปการพยากรณ์รายเดือนสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน channel ของเรานะคะใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาราศีตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตก หากใครทราบอยู่แล้วนะคะ โดยใช้เกณฑ์เนี้ยคุณก็ดูได้เลยทุกเรื่องนะงานเงินความรัก แต่ถ้าใครไม่ทราบนะ คุณสามารถตรวจสอบดูได้ลัคนาของคุณ วิธีการตรวจสอบก็ง่ายมากเลยใต้คลิปนี้นะคะ ตรงช่อง description เราจะมีลิงก์อยู่ หรือเข้าไปที่ Facebook Page Littlezohoro นะคะ อยู่ที่ Top Post เลย แต่ว่าต้องใช้เวลาเกิดนะ คุณต้องทราบเวลาเกิดคร่าวๆนะ ถ้าทราบเป็นนาทีคุณก็สามารถหาลัคนาที่เป็น exactly degree ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ทราบนาที สามารถใช้ตารางเทียบลัคนาอย่างง่ายเพื่อดูได้นะ มาดูกันนะจ๊ะว่าพลังงานโดยรวมที่กำลังจะเข้ามาปะทะตัวคุณนะ รวมถึงสิ่งที่แนวโน้มที่คุณจะ มีปฏิกิริยาหรือมี response ต่อพลังงานเหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ นะ อนาคตก็คืออนาคตนะ คำพยากรณ์มันก็คือคำพยากรณ์นะ คุณเองก็มีส่วนในการรับผิดชอบอนาคตของคุณนะคะ โดยที่คุณจะ response ต่อพลังงานที่เข้ามาปะทะตัวคุณอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นโอกาสแล้วก็อุปสรรค คุณเป็นครึ่งหนึ่งนะ ในการที่จะออกแบบดวงชะตาอนาคตของคุณเอง มาดูกันขอไพ่สิบใบนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน ไพ่ประจำตัวของคุณ อ่ะ มาอีกแล้ว สิบดาบ ไพ่สิบดาบนะ บ่งบอกได้เลยว่าคนเมถุนค่อนข้างหมดแรง บางทีบางหลายๆท่านอาจจะหมดแรงมาตั้งแต่ก่อนที่ราหูจะย้ายแล้วหรือเปล่า ตั้งแต่ตอนนี้ราหูก็ย้ายไปแล้วนะ บางท่านก็ยังอาจจะได้รับผลกระทบนั้นอยู่นะ ให้เรามาระวังสุขภาพให้มากๆ โดยเฉพาะแกนกระดูกสันหลังนะคะ หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกระดูกชิ้นใหญ่ๆในร่างกายของคุณ ในเดือนนี้อย่าประมาทเชียวละ หากใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ระวังโรคประจำตัวจากกำเริบจนล้มหมอนนอนเสื่อได้นะ เห็นไพ่มันน่ากลัวแต่คุณอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนก สิบดาบพูดถึงภาระความรับผิดชอบ คนเมถุนหรือลัคนาเมถุนจริงๆหลายๆท่านเนี่ยนะ กำลังที่จะ คือคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความรับผิดชอบที่เยอะ บางคนอาจจะได้แอสไซน์งานมาแล้วก็เจอความรับผิดชอบที่มันใหญ่ๆอ่ะ อืม จนงาน คืองานมันประดังประเดสุ่มเข้ามาหลายๆอย่าง จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดแรง คุณอาจจะต้องรับผิดชอบ สิบดาบใช่ปะ อาจจะแบบ สิบจ็อบ หลายๆงานพร้อมๆกันอย่างเงี้ย เรามาระวังการทำงานโดย พักผ่อนไม่พอด้วยนะ แบบเนี้ย สองไม้เท้า พูดถึงการที่มี partner หุ้นส่วน หากคุณรับผิดชอบคนเดียวอยู่นะคะ มันเหนื่อยมากแล้วอ่ะ คุณควรมองหาหุ้นส่วน partner ดีๆ เนี่ยเขาบอกว่าคุณสามารถแบ่งให้ partner หุ้นส่วนคุณทำได้ นะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว เป็นคนที่คุณสนิทสนม คนที่รู้จักมานาน เป็นเพื่อนสมัยเด็กก็ได้ คุณสามารถหา partner หุ้นส่วนมาแบ่งเบาภาระในส่วนที่คุณกำลังแบกอยู่ได้ หรือถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการแนะนำว่าแบ่งบางอย่าง จ้างออกไปประมาณนี้ได้นะ หลายๆคนถ้า ทำงานประจำอยู่อ่ะ คุณอาจจะรู้สึกหมดแรง คุณไม่อยากทำแล้ว แบบเนี้ย คุณรู้สึกว่าเจ้านายช่างจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นกับคุณเหลือเกิน บางคนก็รู้สึกว่าหัวหน้าคุณเนี่ยช่างจับผิดคุณเหลือเกิน บางคนเนี่ยต้องบอกว่าบางองค์กรเนี่ยเจอกับภาวะที่การใช้คำพูดที่มันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ทำร้ายจิตใจ ก็เลยทำให้หมดแรงแบบนี้ แต่สุดท้ายอ่ะถามว่าคุณจะทำต่อไหม ก็เพื่อเงินน่ะนะ คุณทนไหวอยู่ ทำได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ เรื่องการเงิน การเงินก็ไม่ได้แย่ การเงินเนี่ยยังดีอยู่นะ แต่ว่าให้ระมัดระวังรายจ่าย มันเหมือนรายจ่ายมันมารอคุณอยู่แล้วอะแต่การเงินคุณก็มีเข้ามาอยู่นะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มี มีเข้ามานะคะ การเงินยังคงอาการทรงๆ เคยได้เท่าไหร่ก็ยังได้เท่านั้นอยู่นะ ไพ่ใบถัดมาเป็น Princess of Swords ใครที่ทำงานประจำเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังหน่อยนะ เจ้านายค่อนข้างสอดส่อง แล้วก็อาจจะมี เอช อาร์ คอยจับผิด ใครที่ทำงานประจำและยังไม่อยากออกจากงาน หรือว่ายังหางานใหม่ไม่ได้นะ ให้อดทนทำงานเดิมไปก่อน ต้องอดทน ต้องสู้ คุณฉลาด คุณแกร่ง คุณเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วนะ เขาบอกว่าหากคุณคิดอะไรไม่ออก เดือนนี้จริงๆคุณสามารถพึ่งตัวเองได้อีกอย่างหนึ่งนะ ไพ่เจ็ดถ้วยหมายถึงว่า ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั่นแหละจะเป็นตัวช่วยคุณว่าคุณจะสามารถทำงานอันยุ่งเหยิงหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี้ย แล้วคุณจะแบบจัดการมันยังไงให้มันเข้าร่องเข้ารอย คุณจะจัดระเบียบความสำคัญอย่างไร คุณจะแบ่งอะไรให้ใครไปทำ ใครที่สามารถช่วยเหลือคุณได้ คุณต้องมองหาตัวช่วยนะ คือคนรอบๆตัวคุณนั่นแหละมันจะเจอ สอง ไอเดียในการแก้ไขปัญหาของคุณน่ะ ต้องวางแผนให้ดีๆ set priority ให้ดีๆ แล้วก็ตัดในส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไปก่อน อะไรที่มันไม่ด่วน ย้ายมันไปไว้หลังสุด ก่อนนะ คนช่วยก็มีนะ คนตามจิกก็มี คนจับผิดก็มี แต่ถ้าหางานใหม่ถามว่าจะได้ไหม ตอนนี้เหมือนคุณยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรใดๆทั้งนั้นเลย กรุณาเตรียมเรซูเม่ก่อนเลยนะ คือพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้คุณไม่มีเวลาหางานใหม่หรอก แต่อยากไปไหมก็ดูๆแล้วไม่ไหว ดูแล้วก็อยากไปอยู่เหมือนกันนะ แต่นั่นเป็นเพราะว่าคุณมีความสามารถที่ค่อนข้างดี มันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนนี้คุณมักจะได้รับบทหนักในการแก้ไขปัญหาที่มันยากๆ ไปแก้ไขปัญหาที่มันเรื้อรังขององค์กรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเจ้านายเขาไว้วางใจคุณ เจ้านายเขาเล็งเห็นถึงความสามารถของคุณ คุณก็เลยกลายเป็นตัวแปรหลักๆในทีมในความสำคัญอันนี้ ธุรกิจส่วนตัวต้องระมัดระวังให้มากๆนะ ในเรื่องของ คนใกล้ตัว สิบดาบพูดถึงการใช้เงินนะคะ อันที่สองก็คือพูดถึงบางทีคุณต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวง การได้รับข้อมูลอะไรมาผิดๆ ความโลภจะทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าเสียเงินนะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการคาดหวังผลกำไรอะไร ถ้ามันมากเกินไป คุณอย่าเพิ่งโลภ คุณอย่าเพิ่งฝัน เอาเป็นว่าถ้ามันดูไม่จริงอ่ะ คุณอย่าเพิ่งเชื่อ ใครมาชวนคุณไปทำอะไร คุณก็ฟังหูไว้หูก่อน แต่ยังไม่แนะนำให้เริ่มต้นกิจการใหม่ ขยายกิจการใหม่หยุดไว้ก่อน การลงทุนทำอะไรใหม่ๆหยุดไว้ก่อนนะ เพราะว่า พลังงานจากไพ่ในเดือนนี้ มันยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม มันยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะสม เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการประคับประคอง การตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นของกิจการเดิมก่อนนะ จัดระเบียบกิจการเดิมให้มันเข้าร่องเข้ารอยดูซิว่าส่วนไหนที่มันจำเป็น ส่วนไหนที่มันทำเงิน แล้วส่วนไหนที่มันไม่ทำเงินก็ตัดออกไปก่อน ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าให้พยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวของคุณให้มากที่สุด แล้วก็จัดระเบียบการใช้เงินให้ดีๆ partner หุ้นส่วนคนไหนที่ไว้ใจได้ หรือทำงานกับคุณได้ คนไหนที่ยัง active อยู่ จงทำสิ่งนั้น หากใครทำงานที่มากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปในตอนนี้คุณสามารถประคับประคองงานไปได้ แต่มันก็จะหนักหน่อย นะ แต่คุณมี partner หุ้นส่วนนี่ นี่คือสิ่งที่จะช่วยคุณได้ สอง มันอาจจะเป็นประเด็นของคนรัก คืองานที่ทำสองคนขึ้นไปตอนนี้มันค่อนข้างดีนะ แต่ตอนนี้คือตัวคุณค่อนข้างหมดแรง ต้องบอกว่าหมดแรง หมด inspiration แล้วก็ รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกอยากพักแล้ว ถ้าคุณไม่ไหวคุณก็พักได้นะ แต่ว่าอย่านาน เดือนนี้ยังไงต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ แต่ถ้าคุณมีหุ้นส่วนที่ดีอยู่แล้ว ต้องบอกว่าหลายๆท่านมีหุ้นส่วน แล้วเป็นหุ้นส่วนที่ดีด้วย ก็ ไว้ใจได้ก็ไว้ใจนะคะ แต่คุณก่อนที่คุณจะไว้ใจเขาเนี่ย คุณต้องคิดก่อนนะ ว่าเขาไม่เคยหักหลังคุณ เพราะว่าไพ่สิบดาบมันพูดถึงการหักหลังได้เหมือนกัน ตัวคุณเนี่ย ก่อนหน้านี้หรือว่าเร็วๆนี้มันอาจจะเกิดเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจไว้ใจผิดคน การทำงานประจำเนี่ยก็ต้องระมัดระวังการขโมยผลงานด้วยนะ เพราะมันมันมีคนจ้องจะเล่นงานคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังก็คือระมัดระวังการใช้คำพูดคำพูดของคุณเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นประเด็นที่ ทำให้คนเขาขุ่นเคืองและไม่พอใจคุณแล้วมาเล่นงานคุณได้ทีหลังนะ บอกเลยว่ามันก็น่ากลัวอยู่ ประเด็นของคนที่จะทำอะไรแบบ แอบทำร้ายคุณหรือศัตรูลับอะไรประมาณเนี้ย มันมีโอกาสที่จะเจอได้ ถามว่าคู่แข่งในธุรกิจน่ากลัวไหม มีการแข่งขันเหมือนกับการตัดราคาเกิดขึ้นอยู่บ้างเหมือนกันนะ คุณก็ลองคิดกลยุทธ์เผื่อไว้แล้วกันว่าคุณจะสู้ตรงไหนได้บ้าง เนี่ยเขาพูดถึงไอเดียใหม่ๆ สิ่งทำลองทำสิ่งที่ ที่คุณถนัดและคุณมั่นใจดีกว่า เก็บเงินสดไว้ให้เยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งใช้อะไรแล้วก็ ให้ระมัดระวัง การใช้เงินตามอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะ ถ้าคุณจัดการแผนไว้แล้วที่เหลือคุณใช้ได้ไม่มีปัญหา จงใช้เงินตามแผนการนะคะ แต่ถ้าตั้งใจเก็บเก็บได้แน่นอน ไม่มีปัญหาอะไร ที่มันเป็นแบบนี้เพราะมันเพราะว่าคุณทำได้หลายอย่าง นะทำได้ทุกอย่างก็เลยเหนื่อยตัวเอง มันเหมือน บางท่านต้องบอกว่าคนเมถุนบางท่านนะคะไม่ไว้ใจให้คนอื่นทำงานแทนตัวเองมันก็เลยกลายเป็นว่า คุณเหมางานมาทำคนเดียวเคสนั้นในเดือนนี้มันไม่ค่อยเหมาะนะเพราะว่ามันค่อนข้างเกินตัวเกินกำลังของเรานิดนึงเอาเท่าที่ไหวนะ โอเคนะทุกคน มาดูเรื่องของ การเงินมีอะไรอีกลาภลอยมันยังไม่มานะจ๊ะดาบเยอะขนาดนี้ลาภยังไม่มานะแต่มีโชคดีในเรื่องราวของข่าวสารทางด้านการงานการติดต่อประสานงานเนี่ยมันยังราบรื่นอยู่ การรอคอยการอนุมัติการเงินมีโอกาสได้ไหมได้นะแต่เหนื่อยหน่อย ถ้าคุณส่งเอกสารให้เรียบร้อยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะคะโดยรวมแล้วได้รับการอนุมัตินะตรงตามเวลาแต่อาจจะมีการสอบถามหรือการขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้นะ เพราะว่าเรามองว่าคุณน่าจะได้ธนาคารที่เขาก็ก็อยากจะได้ลูกค้าด้วยแบบนี้นะคะ เขาช่วยคุณอยู่เหมือนกันแต่ถ้าสมมติคุณต้องยื่นเอกสารหรือเตรียมที่จะยื่นเนี่ยแนะนำให้ยื่นกับผู้หญิงนะ แล้วก็ การเงินมีอะไรอีกไหม ถ้าลำบากขอความช่วยเหลือจากใครขอความช่วยเหลือจากแฟนคุณนะคะเพื่อนสนิทคนรักของคุณ นะขอคำแนะนำได้ขอคำปรึกษาได้แต่ถามว่าเขาจะให้ยืมไหมอ้อมอันนี้ก็ต้องไปคุยกันลองดูก่อนนะแต่ไพ่ขึ้นมาว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลือคุณได้นิดๆหน่อยๆเนาะ อืม มีอะไรอีกไหมเรื่องการเงิน ไม่มีนะคะถ้าฝันก็ซื้อหวยถูกไหมอย่าซื้อเยอะนะฝันได้มันมันจะมีโอกาสที่จะฝันอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าซื้อแล้วมันมีโอกาสถูกไหม มันก็ไม่ค่อยนะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่เหมือนกับโชคทางการเงินเนี่ยมันมาจากทางการทำงานมากกว่าแต่ถ้าคุณฝันจริงๆฝันถึงบรรพบุรุษฝันถึงญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะไรแบบเนี้ยคุณลองเสี่ยงโชคดูนะ ก็ไม่แน่เหมือนกัน อ่ะมาดูเรื่องราวของความรัก ความรักคนโสดเป็นอย่างไรบ้างในเดือน ตุลาคมนี้ คนโสดคนโสดอะดูจากสิบดาบแล้วเนี่ยดูคุณเหนื่อยล้าเหมือนเจอใครก็ไม่ เหมือนเจอความรักเหมือนจีบเหมือนคุยมาหลายคนก็ยังไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะหมดกำลังใจแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับการที่เราจะเจอใครแล้วล่ะแต่คุณก็ยังมีในใจลึกๆคุณน่ะคุณยังมีความหวังนะว่าคุณจะเจอใครสักคนแต่เดือนนี้เหมือนคุณเหนื่อยล้าเกินไปและอยากพักเพราะว่า คุยมาหลายคนต้อมาหลายคนนะแต่ก็ได้เดทเด็ด แค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยมันไปต่อไม่ได้สองมันอาจจะหมายถึง คนโสดนะคะมี มีคนเข้ามาคุยแหละ แต่ว่า คุณไม่มีเวลาให้เขาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่เกณฑ์คนที่เข้ามาเนี่ย มันมีแนวโน้มว่าคนที่โสด ไม่รู้ว่าโสดหรือเคยโสดนะ แต่มันมีแววว่าคุณจะเจอคนรักเก่า มันมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าเนี่ยจะได้กลับมาคืนดีกันเหมือนกันนะ ดูไพ่สิ ไพ่หกถ้วย มีการฝันถึงกันนะ พวกคุณเนี่ยมีการฝันถึงคนรัก แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคุยกัน เพราะว่าแต่ละคนต่างฝ่ายเนี่ยก็ตามส่องกันอยู่เสมอๆ คุณก็ส่องสตอรี่เขา เขาเองก็ตามส่องคุณอยู่เหมือนกัน แม้ว่าตอนเนี้ยมันอาจจะนิ่งๆ สถานการณ์มันอาจจะไม่มีอะไร แต่พลังงานรอบด้านที่เข้ามาชนคุณเนี่ยนะ มันมีโอกาสที่จะได้คุยกัน จะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าอยู่ใน condition หรือเงื่อนไขที่มาเจอกันได้ มาคืนดีกันได้ มีโอกาสที่จะได้เจอและปรับความเข้าใจกันนะ แล้วก็ ใครที่ คุยอยู่ใช่ไหม คนคุยสถานะที่ไม่ชัดเจน มันมีโอกาสที่คุณจะตัดจบความสัมพันธ์นี้ไปได้เหมือนกัน หากคุณพบว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว อันที่หนึ่ง อันที่สอง สำหรับคนที่คุยแล้วสถานะมันอาจจะไม่ชัดเจน มันก็ยังคงเป็นคนคุยและคนไกลกันต่อไป มันยังไม่มีการยกระดับ status นะจ๊ะ แต่ว่ามันก็ได้คุยอะ ก็ยังได้คุยแบบ keep continue ต่อไปถามว่าคุยแล้วมันจะดีขึ้นไหม มันพัฒนาได้ไหม มันยังคุยกันมาได้เรื่อยๆนะ มันยังรู้จักกันไม่มากพอความสัมพันธ์มันจึงยังไม่ได้ถูกยกระดับในเดือนนี้มันยังดูไม่มีเกณฑ์เป็นอย่างนั้นสักเท่าไหร่ แต่มันยังดูนิ่งๆไปได้เรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ยังคงไปเน้นการสื่อสารออนไลน์อยู่นะที่เป็นอย่างนั้น แล้วก็ สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ความรักเป็นอย่างไร มันดูไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ ความรักเนี่ยยังดีอยู่ แต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ บุคคลที่สามเนี่ยรู้สึกว่าไม่เห็น แต่ว่ารู้สึกว่ามันพูดจากันไม่ค่อยดี เดือนนี้ให้เรามาระวังปากเสียงกันให้มากๆ คำพูดคำจาเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะไปทำลายความสัมพันธ์ให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกว่า รู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ แบบเนี้ยอืม ให้ระมัดระวังให้มากๆ คำพูดที่ จุกจิกขี้บ่นน่ะ คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ คำพูดที่มันประชดประจันน่ะ ถ้าคุณลดได้ลดซะ พูดคุยกันดีๆ พูดหวานๆกันบ้างนะคะ พูดคุยกันดีๆนะ คือเดือนนี้ มันเหมือนบางครั้งเขาก็ทำอะไรให้คุณแบบรู้สึกหงุดหงิดใจอ่ะ หงุดหงิดสายตารำคาญสายตาอะไรเงี้ยนะ ไม่ถูกใจอะไรสักอย่าง อารมณ์คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยตอบรับอะไรเท่าไหร่พูดง่ายๆ ไพ่พลังงานส่วนตัวมันค่อนข้างที่จะแบบ คือมันต้องดึงกลับเข้ามาหาตัวเอง แล้วมันก็เลยสนใจแต่ตัวเอง บางทีคุณไม่ค่อยพึงพอใจกับสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ตัวไม่ได้อยู่ในภาวะที่จะ ที่จะชื่นชมอะไรใดๆ จากรอบข้างประมาณนี้นะ แต่ถามว่ามันโอเคไหมความรักความสัมพันธ์มันยังดีอยู่ แต่มันก็จะมีปัญหาที่ตัวคุณนิดนึงเหมือนกัน คือคุณจะต้องทำตัวเองให้กลับมาอยู่ใน ground state ได้ที่เหลือจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุยกันบ้างนะ มีโอกาสที่จะได้เจอแฟนถ้าแฟนอยู่ไกลกัน รอคอยการกลับมาของคนรักคุณจะได้เจอนะคะ คุณรอจนกูแบบคุณแบบจะเหี่ยวแห้งตายอยู่แล้วนะ แต่เขาจะกลับมานะ อืม มีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ แล้วก็คืนดีกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวคุณจะกลับมากระชุ่มกระชวยจากสิบ ดาบเนี่ยนะ เดือนนี้ นะ พยายามดึงตัวเองกลับมา grounding ตัวเองให้ได้นะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่สดใสร่าเริงมีพลังงานที่มีชีวิตชีวาภายในเดือนนี้ได้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แย่ ดังนั้นเดือนนี้คนเมถุนต้องเสริมสร้างกำลังใจให้ตัวเองให้มากๆ และเสริมสร้างกำลังกายด้วยนะจ๊ะ สำหรับเดือนนี้ เรามาดูคำพยะคำแนะนำของคุณกันบ้างในเรื่องราวของการเงิน เดือนนี้มีไพ่แนะนำทางการเงินด้วยนะ การเงินก็โซโซเรื่อยๆนะ ประคับประคองไปได้ Words of Abundance นะคะ อืม Always describe your own and the world's economical situation in loving optimistic เขาบอกว่ามันจะคล้ายๆกับการเขียน list นะคะ คล้ายๆกับการทำ affirmation เนอะ เขาบอกว่าจงเขียนคำพูดที่มัน positive เนี่ยนะ ให้อยู่ใน list ความต้องการของตัวคุณ คล้ายๆกับการทำ wish list เหมือนกัน แต่ให้เขียนไปในเชิงบวกทั้งหมด ถ้าคุณเคยได้ยินคำว่า self talk นะ เขาบอกว่าหากคุณอยากได้ อยากได้เงิน อยากได้ความรวย ใช่ไหม ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งนะ ก็ให้คุณเขียนคำพูดพวกนี้ลงในกระดาษ words of abundance ก็เขียนลงไปพร้อมกับ อ่านอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็จงเชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านั้นมันน่าจะมาหาคุณได้ มันคือ มันคือการสร้างความเชื่อให้ตัวคุณเองด้วยตัวคุณเอง เช่น ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถที่จะหาเงินได้เท่านี้เท่านี้ แต่ให้เขียนไปในเชิงบวกทั้งหมดนะ นี่คือคำแนะนำเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและดึงพลังงานของตัวคุณเองกลับมาในเดือนนี้ไพ่บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งจำเป็นและหรือคือคำแนะนำหรือคือสิ่งที่คุณควรทำขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ คือมันคือการเขียน wording แล้วก็เอาไปแปะไว้ที่ไหนสักที่อะหรือเอาไปวางไว้ตรงหน้าโต๊ะทำงานของคุณแล้วให้คุณอ่านมันทุกวันทุกๆเช้าหรือทุกๆเย็นแบบนี้นะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง การทำ affirmation ทางด้านการเงินกับตัวเองนั่นเอง ใบที่สองคือ unlimited idea นะคะ เขาบอกว่าตัวคุณอะเนี่ยมันเป็นไพ่ใบนี้เลยเจ็ดถ้วย คุณมีไอเดียหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่มันผุดขึ้นขึ้นมาในหัวของคุณนะ ในตอนที่คุณอารมณ์ปลอดโปร่งโล่งสบายใจดังนั้น หากคุณคิดว่าคุณหาทางออกไม่ได้ จงใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำหัวของตัวเองให้โล่ง แล้วก็คุณจะได้ไอเดียในการแก้ปัญหาต่างๆนานานะ รวมถึงไอเดียในการทำงาน ไอเดียในการพูดคุยกับคนรัก ไอเดียในการที่จะแบบทำให้เขารู้สึกดีกับคุณ รู้สึกรักคุณ แสดงความรักกับคุณให้มากขึ้น คุณจะมีวิธีการนั่นเองนะคะ จงเชื่อว่า ความคิดของคุณนะคะ มันไม่มีลิมิต คุณมีมันอยู่เสมอๆนะ ลองคิดนอกกรอบดูอะประมาณนี้นะคะ คุณจะคิดได้ และคุณจะได้ไอเดียที่ดีๆด้วย คือเดือนตุลาคมนี้มันค่อนข้างเหมาะกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะ ในเรื่องราวของการเงินนะ อันนี้เป็นไพ่แนะนำทางการเงิน แต่ก็ประยุกต์ใช้เรื่องอื่นได้เหมือนกัน มันจะเป็นไพ่เจ็ดถ้วย ในสิ่งที่คุณคิดบางทีคุณต้องกล้าลองหน่อย เนี่ย ในสิ่งที่คุณคิดขอให้คุณ take action มันจะส่งผลที่ดีกับตัวคุณ แต่ขอให้ความคิดนั้นเนี่ย มันมีเหตุผลรองรับด้วยนะ เพราะมันมีไพ่ดาบขึ้นมา ขอให้มันมีเหตุผลรองรับ ถ้าคิดแล้วจงคิดต่อให้เสร็จให้ครบวงจรแล้วค่อยลงมือทำนะ คิดแล้วมันต้อง possible คิดแล้วมันต้องเป็นสิ่งที่คุณพร้อมจะทำทันที คุณไม่ติดเรื่อง resource คุณไม่ติดเรื่องทรัพยากรใดๆ คุณอยู่ใน condition หรือเงื่อนไขที่ทำมันได้ จงเลือก ทำความคิดนั้นก่อน ขอคำแนะนำในเรื่องราวของความรัก หน่อย สามใบเนาะ มาดูสีใบแรก ใบแรกพูดถึง conscious of lack เห็นไหม conscious of lack นะคะ จงมองในสิ่งที่จงพิจารณาซิว่าอะไรที่คุณขาดไป นะ ไพ่ใบเนี้ย ในเนี้ยมันมีเงินด้วยเห็นไหม นะ เงินหมายถึงความมั่นคงก็ได้นะ ลองพิจารณาดูซิว่า เรากำลังขาดอะไรไป เราควรจะ ถ้าเรารู้เราจะได้เติมเต็มในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดความมั่นคง มันขาดความเป็นรูปธรรมไปอ่ะ มันขาดความเชื่อใจ ขาดความเชื่อมั่น คุณอาจจะต้องเติม แล้วมันขาดที่ใคร มันขาดที่คุณ หรือมันขาดที่เขา ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะตัวคุณเอง คุณต้องเติมให้ตัวเองก่อน แต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกคุณไม่มั่นใจเขา คุณจะต้องเริ่มแก้ไขโดยการที่สื่อสารออกไปให้เขาได้รับรู้หรือพูดนั่นเอง พูดออกไปให้มันตรงประเด็นนะ ให้เขารับรู้ เราแก้ไขร่วมกันนะ หากใครรู้สึกไม่ได้พึงพอใจในความสัมพันธ์นี้ และกำลังอยากจบความสัมพันธ์ ให้คุณค่อยๆดูซิว่าปัญหาจริงๆที่คุณไม่พอใจเขามันคือเรื่องอะไร สิบแปด บวกไหม เงินทองเขาให้คุณได้ไหม อะไรแบบนี้เขาให้เวลาคุณได้ไหม ให้คุณพูดกับเขาตรงๆนะ พูดกับเขาตรงๆ แต่พูดในเฉพาะสิ่งที่สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมันเป็นปัญหาแล้วมันขาดไปจริงๆ ไพ่ใบที่สอง playing it safe นะคะ เขาบอกให้ประคับประคองไปก่อนหากคุณไม่พร้อมที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ จงพูดอะไรก็ตาม อย่าทำร้ายจิตใจกันมากเกินไป อย่าบีบบังคับจนให้เขาไร้หนทางมากเกินไปนัก อย่างน้อยก็เหลือทางออกให้เขาบ้าง อย่าไล่เขาจนจนมุมนะ playing it safe ทำยังไงก็ได้ แต่ให้มันอยู่ในหนทางที่ปลอดภัยทั้งคุณและเขาก่อน หากคุณยังไม่พร้อมจะเสียเขาไป โดยเฉพาะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนาะ ถ้ายังแบบอยากได้สมมตินะ สมมตินะ คืออยากได้ status อยากได้ความสัมพันธ์ แต่แม่หมอมองว่าความรู้สึกต่างหากมันคือสิ่งที่แท้จริง ถ้าเขาโสดแล้วคุณโสดนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอยากได้ความสัมพันธ์หรอก คุณคุยไปเรื่อยๆ play safe ไปก่อนดีกว่า แบบนี้นะ ถ้ายังไม่พร้อมจะเสียเขาไปนะ คุยไปเรื่อยๆ อ่ะ มาดูซิ Play it safe อีกอย่างหนึ่งก็คือคุยไปเรื่อยๆนะ แต่เราก็ไม่ได้รออย่างอย่างหมดหวังหรืออย่างโง่งม เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าลืมเปิด opportunity ให้คนอื่นด้วย ถามว่ามันจะมีคนที่เข้ามาไหม มี มันมีเข้ามานะ โดยเฉพาะคนที่มาจากออนไลน์ คนที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กอาจจะกลายมาเป็นแฟนได้ อาจจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยหรือเรียนมัธยมอะไรเงี้ยนะ อาจจะมาเจอคุณในตอนที่คุณอกหัก แล้วคุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับคนนั้นและกลายมาเป็นคนรักได้ในเดือนตุลาคมนี้นะ คือเจอกันเดือนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในเดือนตุลา แต่ในอนาคตมันอาจจะกลายมาเป็นคนรักกันได้ โอเคนะ ไพ่ใบที่สามคำแนะนำคือ transformation พูดถึงการเปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปการปฏิรูปอย่างเงี้ยก็ได้ การเปลี่ยนรูปแบบจากสิ่งหนึ่งไปเป็นสิ่งหนึ่ง เดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง สิบดาบพูดถึงการจบ ถ้าคุณจำไพ่ได้เมื่อกี้ สิบดาบพูดถึงการจบ แต่ Princess of Swords เนี่ยพูดถึงการเริ่มต้นใหม่โดยการที่ใช้ความคิด คุณเรียนรู้แล้วนี่ว่าอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวด ดังนั้นการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้จงไปช้าๆ และจงใช้สมองใช้เหตุผลใช้ความคิดใช้สติปัญญาให้มาก จงเปลี่ยนแปลงความเจ็บปวดนั้นให้มันเป็นพลังสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ชาญฉลาดยิ่งกว่า แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี passion ดึงพลังงานในตัวเอง เป็นคนที่มีความปรารถนาที่จะสำเร็จและทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะรู้สึกตัวได้ว่าคุณมี power ที่จะทำอะไรก็ได้ กลับมาแน่นอน แต่คุณจะต้องปฏิรูปตัวเองก่อนนะจ๊ะ และนี่ก็คือคำพยากรณ์ทั้งหมดสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะจะช่วยบอกคุณในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณในเดือนตุลาคมนี้ได้ ลองเอาไปปรับลองเอาไป apply ดูนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ